สวัสดีครับคุณผู้ชมครับภารกิจตามล่าหาอู่เทพกับอัลฟาน้ำมันเกียร์เกรดพรีเมียมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น 100% มาแล้วครับไอ้ ทำไมมือผมเนี่ยมันกดไลค์ตลอดเวลาเลยตั้งแต่ผมได้รับภารกิจตามล่าหาอู่เทพมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามือผมมันก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยฮะคุณผู้ชมฮะ โอ้โหผมรู้แล้วฮะเพราะว่าผมถึงเป้าหมายแล้วที่นี่คือ Like Auto Service นั่นเอง โอ้โหคุณผู้ชมมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นระดับโลกทั้งนั้นเลยฮะแน่นอนนี่คือน้ำมันเกียร์อัลฟานะครับน้ำมันเกียร์เกรดพรีเมียมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น 100% ที่นี่คืออู่เทพแน่นอนอ่ะรออะไรอ่ะไปคุยกับเจ้าของอู่ดีกว่านะตามสวัสดีครับ
ทางนี้ครับผม
สวัสดีครับเล่นนิดนึงครับผมภารกิจตามล่าหาอู่เทพวันนี้ผมเนี่ยเดินทางมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
มาหาพี่ตั้มเลยพอได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยเทพทุกอย่างเลยทั้งทีมช่างทั้งอะไหล่ทั้งน้ำมันเกียร์และทุกๆผลิตภัณฑ์ที่อู่แห่งนี้
คือถ้ามาตรฐานของเราเนี่ยครับเราต้องเน้น4ขั้นตอนนะครับช่างต้องมีความรู้มีประสบการณ์มีการเทรนนิ่งทุกอย่างนะครับจนเรามั่นใจแล้วเนี่ยเราถึงจะให้มาสามารถที่จะปฏิบัติงานซ่อมรถบำรุงให้ลูกค้าได้
ครับผม ครับ
2 สินค้าที่เราเลือกต้องมีคุณภาพ 3 อุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยและก็
ครับ
4 ในเรื่องของการรับประกันหลังการซ่อมบำรุง
ครับผลิตภัณฑ์เนี่ยฮะต้องเป็นระดับโลกนะครับใช้งานได้จริงแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆจริงเลยครับพี่ตั้มครับผม
ครับผม
ได้ข่าวว่าที่ Like Auto Service แห่งนี้เนี่ยลูกค้าถึงขั้นจองคิวกันเลยอะพี่
ใช่ครับจริงๆและการจองคิวนี่ดีนะครับเพราะว่า1ลูกค้าเนี่ยเข้าซ่อมได้ทันทีนะครับไม่เสียเวลา
ฮะ ครับ ครับผม
กำหนดเวลาได้กำหนดอะไรได้
อืม ฮะ
งานเรียบร้อยตรงเวลา
ครับผม
ครับผมมีการแต่งหล่อให้ด้วย
โอ้เหรอฮะ
เข้ามาแบบนี้ออกไปหล่อเลย
อ๋อเหรอพี่เหรอเหมือนประดับยนต์อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
มีครับ ประมาณนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการแต่งหล่อ
ครับ
หล่ออย่างเดียวไม่ได้
ฮะครับ
ต้องมีความปลอดภัยด้วยและก็ถูกกฎหมายรถคันนี้ยกสูงการโยนตัวย่อมเยอะและอะไรสำคัญระบบเบรกเราก็ต้องพัฒนาระบบเบรกขึ้นไป
อื ม ครับผม
ที่สามารถที่จะรองรับรถที่ยกสูงและมีน้ำหนักเยอะได้
ครับผม โอ้งั้น
เนี่ยครับคือความปลอดภัยต้องมาด้วยครับอย่างเช่นรถที่จูนเครื่องจูนเกียร์มาเนี่ยถ้าไม่ให้ความสำคัญกับของเหลวเนี่ย
อืม
น้ำมันเครื่องไม่ถึงน้ำมันเกียร์ไม่ถึง
ครับ
ระบบระบายความร้อนไม่ดีอันตรายมากแรงอย่างเดียวไม่ได้ครับ รถทุกคันเนี่ยต้องการผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อให้มีอายุการใช้งาน
ผม ฮะ
ที่นานนะครับแต่ผมว่าอีโคคาร์เนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ต้องคิดแล้วว่าน้ำมันเบอร์อะไรเกรดอะไรความหนืดเท่าไหร่
อืม ครับ
ที่จะเหมาะสมกับเครื่องยนต์ขนาดเล็กและช่วยประหยัดน้ำมัน
ครับ
ถ้ารถตู้เนี่ยความปลอดภัยต้องมากที่สุดเพราะอะไร
<laughs>
รับผู้โดยสาร
เออใช่ใช่ครับพี่
15 ที่นั่งโอ้อย่างนี้ต้องละเอียดเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ใช้งานเยอะหลายแสนกิโลมากครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องทุกอย่างต้องพรีเมียม
อ่า ครับ ครับ โอ้โหได้ยินเขาว่าพรีเมียมแล้วผมอุ่นใจพี่ตั้ม
ต้องพรีเมียมครับ
นะฮะแล้วน้ำมันเกียร์อัลฟาเนี่ยใช้กับรถตู้หรือว่าการฟอกเกียร์ใช้กับรถตู้ได้ด้วยเหรอฮะ
จริงๆแล้วน้ำมันเกียร์อัลฟาใช้ได้กับรถยนต์ที่เป็นเกียร์ออโต้ทุกประเภททุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ confirm ครับใช้ได้แน่นอน
เอาล่ะนะครับคิวรถตู้วินรถตู้หรือว่ารถตู้บ้านอะไรเงี้ย
ครับ
มาที่นี่ได้เลยถ้าอาจจะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม
ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับน้ำมันเกียร์เนี่ยเราถ่ายแค่หลักพันเกียร์ลูกหนึ่งกี่แสน
โอ้โห
ถูกไหมครับเอาเห็นภาพกว้างๆนี้ก่อน
จริงๆอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
เวลาเกียร์มีปัญหาเนี่ยเราเนี่ยมีปัญหามากที่สุดเพราะอะไรครับต้องซ่อมรถ
ครับ ครับ
เงินในกระเป๋าเราที่จะต้องจ่าย
ครับ
ไม่ถูกแน่นอนนะครับ
อืม
เราป้องกันไว้ก่อนครับ
ครับผม
ประหยัดกว่า
เออจริงนะพี่
คุ้มกว่า
ครับผม
ครับผมอย่างต่ำเนี่ยคือ 20,000 กิโลเนี่ยเราควรที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายแล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายนะครับเบื้องต้นแล้วก็ดีที่สุดก็คือทุก 40,000 กิโลเราก็ต้องมาทำการเปลี่ยนถ่ายแบบเต็มระบบนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะลดปัญหาจุกจิกระบบเกียร์เรานะครับก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับมีความปลอดภัยทันสมัยรวดเร็ว
ครับ อ๋อ อ่าฮะ อ่าครับครับ อืม อืม
สะอาดจริงยืดอายุการใช้งานได้จริง
โหย
คุ้มครับ
ครบเลยนะ
ครบครับไม่แพง
คุ้มเออคุ้มค่าด้วยนะฮะ
ไม่แพงครับ คือลูกค้าเนี่ยหลายๆท่านที่เข้ามาเนี่ยคือรอจนเกียร์นี่มีปัญหาแล้ว
อ่า
มีอาการกระตุก kick down รถรอรอบ
เออ
เข้าเกียร์ตอนเช้า
เออ
รอ 2-3 วิ
เออ
รถถึงจะวิ่ง
ผมเคยเป็น
ใช่ไหมครับถ้าเกียร์มีปัญหาแล้วเนี่ยเครื่องพวกนี้ไม่สามารถแก้ปัญหาได้หรือแก้ได้อาจจะไม่ได้
ครับ ครับ
100%
ครับผมเหมือนวิตามินวิตามินไม่ได้รักษาโรคแต่ช่วยทำให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงมากกว่าเดิม
นะครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะเปรียบเสมือนเครื่องนี้เครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องแบบ
ครับ ไม่ใช่เครื่องซ่อม
ไม่ใช่เครื่องซ่อม
เป็นเครื่องดูแลรักษา
เอ
บำรุงรักษาก่อนที่จะเกิดปัญหา
อ ครับผม เรื่องของน้ำมันเกียร์อัลฟาเนี่ยทำไมพี่ตั้มถึงมีความไว้วางใจกับแบรนด์นี้ครับ
น้ำมันเกียร์อัลฟาเนี่ยผมศึกษามาแล้วครับไม่ว่าจะเป็น base oil additive ผมมั่นใจมากเพราะว่าเป็นน้ำมันเกียร์ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น 100% เกรดพรีเมียม
อ่า ครับผม
ถูกไหมครับอย่างรถประเทศไทยเนี่ย
ฮะ
80-90% เนี่ยญี่ปุ่นผมคิดว่าผมดูแลลูกค้าได้ 100%
โหได้ข่าวมาว่าพี่ตั้มเนี่ยติดต่อเข้าไปเองเลย
ใช่ครับติดต่อเข้าไปเองเพราะส่วนหนึ่งเราก็ดูจากเพจของอัลฟาเนี่ยเขาเป็นหลักอยู่แล้วเราก็ศึกษาเพราะการที่เราจะนำน้ำมันเกียร์ที่มีคุณภาพมาสักแบรนด์หนึ่งเนี่ยลดราคาสูง
ครับ
ทุกอย่างต้องตอบโจทย์ลูกค้าได้
อ่า
จบปัญหาได้
ครับ
สบายใจลูกค้ากลับมาใหม่
อืม
เราประสบความสำเร็จ
แล้วผมจะบอกคุณผู้ชมว่าที่ Like Auto Service นี่นะครับเป็นศูนย์บริการที่มีเครื่องฟอกเกียร์ของ Alpha
ใช่ครับ
แห่งแรกและก็แห่งเดียวที่เดียวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลย
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้ลูกค้าก็ล้นแย่เลยดิครับพี่
ก็นัดหมายครับ สะดวกรวดเร็วครับผม
นะฮะก็จองคิวกันก่อนได้
จองคิวกันก่อนได้ครับ
ตามสะดวกนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ
เอาล่ะวันนี้พี่ตั้มสนุกมากจริงๆแล้วแม่อยากจะคุยสักประมาณ4
ครับผม ครับผม
ชั่วโมงเนี่ย <laughs> คุยเรื่องของตัวของแต่งแล้วผมก็บ้ารถเหมือนกันเดี๋ยวไม่รบกวนเวลาพี่ตั้มเหมือนกันเดี๋ยวพี่ตั้มไปดูแลลูกค้าต่อ
ครับ ครับผม ได้ครับ
ขอบคุณมากวันนี้ที่ให้เกียรติกับอู่เทพนะครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับ
ตอนที่ถามหาอู่เทพในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนทำแต่อย่างนี้อ๋อตอนนี้เข้าใจแล้ว Like Auto Service นั่นเองแหละนะครับบริการสุดยอดทุกอย่างจริงทั้งมาตรฐานความรู้อุปกรณ์เต็มไปด้วยนะครับความใส่ใจของพี่ตั้มเขาเลยฮะและครั้งหน้านี้นะครับภารกิจตามล่าหาอู่เทพครับกับอัลฟาน้ำมันเกียร์เกรดพรีเมียมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น 100% จะไปที่ไหนติดตามกันได้เลยแหละนะครับวันนี้เราแล้วครับสวัสดีครับ